สวัสดีแฟนๆ True Insight นะครับ ผมเลรับบทเป็นคิงครับผม
ผมเพิร์ธนะครับ รับบทเป็นรามนะครับ จาก The Series My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะ เดี๋ยวคุณเลจะต้องทำอย่างไร
คุณอ่านออกไหมเนี่ย
ซบไหล่
อ๋อ easy มากๆรายใหญ่นะ
พอใจครับ
แสดงความรักด้วยการกระทำจัดมา จัดมา
จับอะไร
จัดมาไม่จับ
อ๋อจับมา
<coughs> รู้สึกแล้ว รู้สึกได้ถึงกล้าม
บอกรักแบบไม่ออกเสียง
ยากนะเนี่ย ทำเป็นงอน
ทำไมชีวิตนี้ไม่มีใครรักเราบ้างอ่ะ
คุณเขินทำไมนะฮะไม่ต้องมาขำกบเกลื่อน งอ
งอคืออะไรอะครับ
งององอ
มันคืออะไรครับ
ขอคืนดี
อ๋อ ขอโทษนะ อ้าวเป็นอะไร ขอโทษนะ
ให้เขาแล้วให้ไปแล้ว คุกเข่าขอความรัก
เล
ครับ
เล แต่งงานกับพี่นะ
เล็กไป ก็จบกันไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างพี่
สนุก
ได้สลับบทบาทกันเล็กน้อย
รู้สึกสนุกดีเพราะว่าจริงๆอะตัวจริงเราก็เหมือนรามบ้างนะแต่ว่าพวกแบบเรื่อง อ้อนง้ออะไรเงี้ยมันก็คล้ายกับตัวเองมากกว่า
แต่ว่าเห็นมัน
ชีวิตจริงก็
เขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละจากที่เห็นครับผม
เออ
My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะครับผมใกล้จบแล้วฝากติดตามด้วยครับ